สวัสดีค่ะ เซลเดือน Honda นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถยนต์ Honda City รุ่น SV สีขาวมุกนะคะ ให้ชมกัน วันนี้ต้องขออนุญาตน้องแตงโมนะคะ ในการรีวิวรถคันนี้ให้ชมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้เดือนมีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้บ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเดี๋ยว ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะ เดินก็จะติดในส่วนของไฟตัดหมอกให้นะคะ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอกแท้แบบ LED นะคะ แบบรุ่น RS เลย ก็จะเปิดสวิตช์ที่ก้านนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็จะติดฟิล์ม 3M เกรดเซรามิกให้นะคะ รอบคันจะอยู่ที่ 80% บานหน้าจะอยู่ที่ 60% ค่ะ น้องก็จะ ชอบมืดๆหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดให้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังเดินมีการ ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์หลังแบบ RS ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องขออนุญาตค้างของไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าของมาไม่ทันนะคะ จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องสัมภาระท้ายนะคะ ก็กว้างค่ะจุสัมภาระได้เยอะ ด้านล่างถาดสัมภาระตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่เครื่องมือแล้วก็แม่แรงค่ะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย เปิดขึ้นดูได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะก็ จะ เคลือบสีแล้วก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกกันรอบคัน ภายนอกรอบคันก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเดินพาไปดูภายในกันบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในนะคะ เราก็จะดูกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะคะสำหรับรีวิวภายในนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เบาะหนังสีทูโทนนะคะ สีดำกับสีเบจประตูด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลหน้าคอนโซลกลาง ก็จะเป็นสีเบจค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ก็จะเป็นคิ้วบันได แล้วก็ในส่วนของกล้องนะคะ กล้องก็จะติดตั้งกล้องโมดูโลให้ค่ะ สามารถดูข้อมูลผ่านแอปได้นะคะ กล้องตัวนี้จะไม่มีหน้าจอให้ดูกัน โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยให้ทุกจุดตำแหน่งที่นั่งเลย แล้วก็จะมีตัวยึดคาร์ซีทให้นะคะ ทั้งเบาะซ้ายแล้วก็ขวา มีตะขอไว้เกี่ยวให้นะคะ หลังพนักพิงศีรษะด้านหลังค่ะ ทั้งสองฝั่งเช่นกัน โอเคค่ะ เดือนก็พาดูรถกันรอบคันคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ สามารถเข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูมฮอนด้าอุบลของเราทั้งสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลย หรือถ้าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเดือนได้เลย เดี๋ยวเดือนส่งข้อมูลให้ทางไลน์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ